ฟ้าน้องฟ้า ฟ้าทั้งวงฟ้าทั้งวงน้องฟ้าค่ะ
ก็จริงๆแล้วก็คือเราทำงานด้วยกันครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีเพลงใช่เธอที่ป๊อปกับฟางออกมาด้วยกัน ก็ลองดู MV ดูว่าตอนนี้ MV ก็ปล่อยแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะโชว์ที่นี่ที่คอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
แล้วส่วนตัวล่ะคะ
ส่วนตัวก็สนิทกันครับ ก็ยิ่งได้ทำเพลงร่วมกัน ยิ่งได้ มี MV ด้วยกันได้คอนเสิร์ตด้วยกันก็ยิ่งสนิทกันมากขึ้นด้วย
ก็เลยใจไหมคะ
รู้ใจกันหรือเปล่า
ไม่ ยัง ใช่ก็จริงๆแล้วก็สนิทกันนะเป็นเพื่อนซี้กัน
มากที่สุดเลย
มากที่สุดไหมก็พอสมควร เพราะว่าอยู่มหาลัยเดียวกันก็สนิทกันอยู่แล้วมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกันที่เราคุยกันได้ครับ
ก็เพราะว่าคู่นี้แบบหวานกันมาก
พิเศษไหมพิเศษ น้องจงคะนอกจอ
หวานเหรอ
รู้ยังนะ
หวานอันนี้ไม่รู้ว่าหวานหรือเปล่า
แต่รู้สึกว่าพอร่วมงานแล้วรู้สึกว่า
ประทับใจกันไหม
เข้าหาครูดูอะไรแล้วมันคุยกันคลิกมันคลิกนะ
ก็สนุกดีนะครับ เพราะว่าก็คือมีหลายงานมากที่ได้ร่วมงานกันแล้ว ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เหมือนว่าธรรมดาเราจะร่วมทำอะไรที่แบบแป๊บๆอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้เนี่ยมีเพลงของก็ฟังเองเลยสองคนก็เลยรู้สึกว่าเป็นเพลงที่พิเศษเพลงหนึ่งเป็นเพลงรักเพลงหนึ่งที่พวกเราอยาก ถ่ายทอดออกมาก็เลยคิดว่าก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งที่เราได้ทำงาน
จะจีบเขาไหมจะจีบเขาไหม
พิเศษ กันและกันใช่ไหม
ปกติคอมเมนต์นี้จริงๆก็ขอเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ คืออย่างที่บอกไปมีเพลงออกมาใช่ไหมครับก็ไม่อยากให้ถ้าเกิดทะเลาะกันหรือว่าอะไรไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันแบบ
แอบถามนิดนึงว่าเป็นการ
แปลกไปหรือว่าอะไร
โปรโมทหรือเปล่า
โปรโมทเพลงหรือเปล่าคะ
เป็นการโปรโมทเพลงหรือเปล่าจริงๆก็ไม่ใช่นะเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็มีหลายหลายหลายงานมากๆเลยที่ได้ร่วมงานกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่แค่ครั้งนี้ ที่จะแบบ มีอะไร มีสามีอะไรใช่
ที่ไม่ยอมเปิดตัวเป็นเพราะกลัวแฟนคลับน้อยใจใช่ไหมแบบ
ไม่เชิงแฟนคลับน้อยใจอะเพราะว่าจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไปคือบอกกับฟางก็ ยังเด็กอยู่ด้วยแหละก็คือกลัวว่าถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะทำให้งานเพลงที่เราอยู่ค่ายเดียวกันที่เราต้องร่วมงานกันอีกแบบในอนาคตอาจจะมีเพลงออกมาอีกอะไรเงี้ยก็กลัวว่ามันจะทำงานไม่ได้หรือว่าอะไรก็คือ ลองแบบอยู่ในระยะนี้ไปก่อน
เป็นเพราะว่าเห็นพี่โทเหมือนเด็กหรือเปล่ามันเลยอยากแรงกลัว
ก็จริงๆแล้วก็เห็นหลายๆคนมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็คือก็เลยยังแบบไม่อยากทำอะไรที่มัน ก็เลยไปมันใช่
เจอเหรอ คุยกัน
คุยกันสองคนว่าเราจะอยู่กันในระยะแค่นี้
ก็คงประมาณนั้น สำหรับตอนนี้ไปก่อน
แต่ชอบไหมชอบร่วมงานกับน้อง
แต่ต่อไปก็อ่ะนะ
ชอบเลยไหมเขา ชอบบ้างไหมอันนี้
เออน่ารัก
สเปคไหมก็ พูดตรงก็น่ารักดีครับใช่ก็เป็นสาวหวาน
ชอบของหวานๆเป็นสเปคอยู่แล้ว
ใช่
อยาก
โอเค
ใจ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ